โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า The Vampire Origins นะ วันนี้เราจะมารีวิวรีวิวเออตัวละครที่มีชื่อว่า Valerie หรือ Valerie นะ Valerie หรือ Valerie เนี่ยนางเป็น Heretic Heretic นั่นก็คือแม่มดเป็นลูกครึ่งอะแม่มดลูกครึ่งแบบว่าแม่มดกับแวมไพร์ผสมกันใน Heretic เป็นลูกครึ่งไง skill ของ Valerie ก็ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วนะเป็นตัวที่ ถือว่ามีเกราะที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว แต่ก็โดนสลายได้เหมือนกันนะทุกคนด้วยเคสหรือว่าเทพอะไรอย่างเงี้ยแม่พ่อมดอย่างเงี้ย วันนี้แล้วก็มากับน้องคิวนะน้องคิวเล่นโฮปนะ เออ เราจะมาลอง skill ให้ทุกคนได้ดูกันเลย skill แรกเป็น skill C นะเป็นการผลัก แม่มดทุกตัวมีเป็น skill พื้นฐาน อ่า skill ต่อไปจะเป็นการแบบว่า หักกระดูกแต่ตอนนี้เราต้องทำให้น้องคิวกลายเป็นแวมไพร์ก่อนนะทุกคนนะ อ่าต่อไปจะเป็นการแบบกัด อุ้ยกัดไม่ได้เพราะคิววันนี้กัดได้กัดได้ เป็นการกัดอย่างนี้นะทุกคนนะ skill E เป็นการกัดเพราะว่า มันจะเป็นว่าอะไรอะฝั่งสีม่วงจะเป็นฝั่ง skill ของแม่มดสีแดงจะเป็นของแวมไพร์ นี่ตัวนางกัดได้ นางกัดแม่มดได้นะแต่นางจะกัด Heretic ด้วยกันไม่ได้ส่วน skill Q อันนี้เป็น skill snipe นะบอกเลยอย่าหาทำ <laughs> ต่อไปจะเป็น skill F skill มาด เป็นการต่อย damage เบามาก skill M จะเป็นการส่องว่าเออเนี่ย อะไรอะอีเนี่ยเลือดเท่าไหร่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันสมัยก่อนน่าจะส่องได้แล้วสมัยนี้มันดูไม่ได้แล้วมันไม่เห็นแต่แบบตัวละครกับแดงๆอ่ะ ต่อไปจะเป็น skill G นะที่มันเขียนกอไก่นี้ไม่ใช่เราเพราะว่าเราตั้งแปลไทยเนาะเออ G J เป็นการให้เลือดถ้าเราฆ่าอีนี่ก็จะเป็นแวมไพร์ ต่อไปจะเป็น skill V เป็น skill ตาแบบว่า ไงอะเป็นแวมไพร์ มีเส้นเลือดอันนี้ด้วยตรงตาเห็นปะ ต่อไปจะเป็น skill โชคหรือว่า K นั่นเอง อืม damage แรงแรงนิดนึง <laughs> ต่อไปจะเป็น skill J หัวน้ำดำกูงงคำแปล บีบเม็ดไข่เม็ดมัน อุ้ย เออใช่ลืมบอกทุกคน Valerie หรือ Valerie เนี่ยนะสามารถใช้คาถาได้ด้วยนะแล้วแต่เราจะยังไม่พิมพ์เพราะเราจะเก็บไว้เป็นท้ายคลิปแล้วกันว่าทุกคนจะได้รู้ว่าคาถามันอลังแค่ไหน ต่อไปจะเป็น skill N skill N นี่คือชื่อว่า อะไรทัศทัศนทัศวิสัย วายอ่านไม่ออกหรอกพูดเป็นงั้นแหละ <laughs> จะเป็นการล่องหนนะทุกคนแล้ว mana เราจะลด mana จะลดค่อนข้างเร็วแล้วก็เยอะมาก แต่ตัวเนี้ยมันดีว่า skill N มันดีว่าถ้าสมมติเราไปลอกฆ่าใครอย่างเงี้ยไปลอบไปลอกว่าไปลอบฆ่าใครอย่างเงี้ยมันง่ายมากเว้ยแล้วคนจะไม่รู้จะไม่โป๊ะ แล้วก็ มันเป็นมันดีตรงที่ว่าละถึง mana มันมึงม่วงๆเราจะหมดเนี่ยเราก็สามารถให้ตัวได้ต่อนะรู้ปะเออ หรือเปล่า ต่อไปจะเป็น skill B สิศพโชก
Fire. You're a genius.
skill นี้ damage แรงมากขึ้นตัวไหนเลือดเยอะก็ต้องเลือดลดเร็วมากเลยเห็นปะ เป็นการแบบไงอะทำให้ เจ็บแบบหนักมากคล้ายๆกับการคล้ายๆกับ skill H เลยนะคล้ายๆกับ skill นี้เลย คล้ายๆกันแต่แค่ skill เนี้ยของ Valerie อ่ะเออนางอ่ะจะแรงกว่าแรงมากเลยแหละ เราได้เราฮิวให้น้องคิวก่อนเนาะ spell วันนี้แม่มดมีทุกตัวนะ คาถาดิเออคาถาฮิวแม่มดจะมีทุกตัวนะ ต่อไปจะเป็น skill T วาร์ป ดูด ต่อย อันนี้ damage แรงมากเลยชอบมากเลยอ่ะเวลาเล่น combo ชอบใช้ skill นี้เปิดตลอดเลย มันเป็นการแบบว่า warp ไปแล้วก็ต่อยอ่ะ ต่อไปจะเป็นการซีศพ แล้วก็ ซีศพสองอันก็คือ Z กับ X มันเป็นการเพิ่ม mana ทุกคนนะ ก็ไปทำการดูดอย่างงี้ของลิซี่กับโจซี่ก็มีนะ แล้วก็จะเป็น skill X เป็นการดูดเอาเออ stamina เหลืองเนี่ยแลกกับม่วงๆนะ ก็จะลดกันเพิ่มอะไรอย่างงี้ เราจะมาดูฝั่งของคาถากันบ้าง เราจะเริ่มจากคาถาตัว E ก่อนเนาะ คาถาตัว E ก็จะที่เพิ่มมาใหม่ของที่มันแปลกแปลกหน้าแปลกตา นั่นคือคาถานี้ คาถานี้เป็นคล้ายๆกับ telekinesis เป็นการดึงฝั่งนู้นเข้ามา เป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะ แล้วก็จะสร้าง damage แค่นิดนึงจริงๆ เราลองคาถาแบบเราไล่ไปเรื่อยๆเนาะ นี่คาถาคาถาตัว I ของ Valerie เยอะมาก คาถาแรกจะเป็นการแบบว่า ปึ๊บ ระเบิด แล้วจะมีใส่เอฟเฟกต์ฟ้าๆมาของโฮปเลย อันนี้ก็เป็นคาถาใหม่ของ Valerie ไม่ใช่คาถาใหม่ดิ เป็นคาถาที่มีอยู่แล้วของ Valerie นะ
You're a genius. What on earth made you think I wouldn't do the same to you?
damage ค่อนข้างแรงอยู่ คาถานี้จะเป็นการแบบพ่น ไฟ เป็นการแบบปล่อยไฟอย่างนี้ คาถานี้แม่มดมีทุกตัวนี่หว่า เออ ต่อไปจะเป็นคาถานี้ คาถานี้จะทำให้เพื่อนเราหายตัวได้นะช่วยเพื่อนเราหายตัวได้ แต่เราจะหายตัวเองไม่ได้เด้อ เห็นปะ เพื่อนเราจะหายตัวเพื่อนเราจะไม่ตายนะแค่หายตัวเฉยๆ ถ้าเพื่อนเรากดพิมพ์คาถาก็จะโปะ เออ นะ คิวออกมาแล้วคิวออกมาได้ยัง อุ้ยคิวหายตัวอ๋อเนี่ย ทำให้เขาหายตัวเองจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ต่อไปชอบ skill นี้มากชอบคาถานี้มากคาถากดเกาะ ข้างในจะเป็นการกดเกาะแล้วลด mana เราแปดร้อยแปดร้อย mana นะมันจะไม่โดนอะไรเลยคิวลองกรีดใส่พี่สิ เห็นปะมันจะไม่โดน damage เว้ยแต่มันจะโดนสลายได้แค่นั้นแหละ มันจะไม่โดน damage ชอบตัวนี้แหละเราเอาไปแบบเทนไฟเทนไม่ชอบเอาไปป่วนคนอังกฤษ <laughs> มันคือทำเราทำกลับเลยเนาะ เก็บฟาร์มแคนอุ้ยเราเอาของมาประดับดีกว่าเวลาเราไล่คาถา นี่ ต่อไปจะเป็น skill A skill นี้เป็นการแบบว่าหาคนให้เราใช้คาถานี้แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวละครคนนั้นที่เล่นนะ ทำการหา เออ นี่เห็นปะ ก็จะเห็นทะลุเข้าหน้าเลย ต่อไปนะทุกคนนะ จะเป็น skill D skill นี้ก็อลังมาเป็นการระเบิด เอฟเฟกต์สวยมาก ปุ่ม เป็นบอนนี่ วี สอง น้องคิวตื่นยังลูก อ๋อเนี่ยตื่นแล้ว ต่อไปจะเป็น skill G โอ้ skill นี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ยากอยู่ เพราะว่าเราต้องทำให้เลือดตัวละตัวละครนั้นตัวละครตัวละครหนึ่งอะถ้าสมมติอะเห็นแบบว่าตัวละครนั้นเลือดเหลือส้มๆหรือว่าแดงๆอะให้รีบใช้ skill G ไว้เลย มันจะเป็นการแข่งนะมันจะทำการระเบิดใส่คนนั้นเว้ย มันจะเป็นแบบงานเป็นเม็ดโฟมเลยอะจะทำให้ดู ตึง อืม ตัว Valerie ถ้าเล่นแบบถ้าจะฆ่าใครคนหนึ่งอ่ะต้อง combo แล้วก็ใช้คาถาต้องไวมากเลยนะเพราะว่านางไม่นางไม่นางไม่ skill ของนางมันมันไม่ค่อยมีที่แบบว่าทีเดียวตายไม่มีเลยอ่ะ
Fine.
คาถาก็ไม่มี
What on earth made you think I wouldn't do the same to you?
ไม่ทำให้ดูทุกคนนะ นี่อย่างนี้ จะเป็นการฆ่าทีเดียวเลย damage แรง damage เหรอ ไม่มีหรอก มีแต่ความตาย แต่ skill นี้มันต้อง มันต้องแบบว่าเลือดน้อยจริงๆอะถ้าจะเป็นถ้าสมมติจะเป็นตัวโกงอะนะ พวกตัวเราสามารถฆ่าฮินาดูและใช้ skill นี้ได้นะ แต่ต้องฮินาดูต้องเลือดน้อยมาก ไม่งั้นก็สู้อะไรไม่ได้อยู่ดี เราลองน้องคิวมาก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าเราทำการเสด็จอีเก้งน้องไปแล้ว น้องมาแล้วนี่ไง อ่ะน้องวิ่งไปนู่นเลย เอารอน้องนางก่อนนะน่าจะไปทำธุระ อ๋อชนเผ่าเกิด skill มีอะไรต่อนะ skill C นี่ไง skill นี้แบบคาถายาวมาก ดูนะดูนะ สวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลย มันจะทำให้คนรอบๆข้างเราอะติดไฟแล้วก็ damage จะลดแรงมากคิวเราใช้คาถานี้เออ ถึงใช้คาถานี้ยังไงเลือดเราก็ลดอยู่ดีทุกคนนะ ดีมากเลยชอบมากเลย แล้วมันสร้าง damage แรงมากอะ ต่อไปจะเป็น skill V เป็นการ ผลักบวกกับต่อยว่าไปต่อยอย่างนี้ เออ โคตรแรง skill ของ Valerie ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ เออ แต่ก็ชอบมากเลยอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า ดี ชอบเกาะสุด อ้าว มานานตั้งแปดร้อย เปี้ยง เปี้ยง วาย อืม โอ้ย วาย เออ ลืม skill S เลย ลืมเลย ข้ามไปเลยอ่ะ มานี่มานี่มานี่คิวนี่นี่ เออ นี่นี่นี่ skill อุ้ย <laughs> ต่อไปนะทุกคนจะเป็น skill S skill อีกแล้ว ต่อไปจะเป็นคาถาตัว S คาถานี้บอกเลยนะ คนที่เล่นแวมไพร์คือต้องร้องไห้เลย เพราะว่ามันทำให้แวมไพร์ stun ไปประมาณชั่วขณะ นะ จะทำให้ดูกันเลย ถ้าเป็นคาถาอย่างเงี้ยแม่มดก็โดนนะ แต่แม่มดจะโดนแค่แบบว่าการบีบอะไรแบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่มดจะไม่โดนหักอย่างงี้ คาถาเนี่ยจะเป็นคาถาแบบ ทำให้ปวดหัว damage รุนแรง แล้วก็จะทำการสะบัดมือ จะทำให้แวมไพร์อันนั้นเส้นเอ็นขาด คอหักนะทุกคนนะ เออ คนที่เป็นแวมไพร์ก็ต้องแพ้ แพ้พ่ายกับ skill กับคาถานี้ แต่คนที่เป็นแม่มดจะไม่โดนอะไรเลย ถ้าสมมติโดนหัก จะทำอันนี้ดีกว่า ทำอะไรให้ดู อุ้ย My week <laughs> เออ <laughs> My week โอเคนะทุกคนนะ ก็จบกันไปแล้วกับการเล่น Valerie หรือ Valerie ใน map The Vampire Origin นะอาผิดมาตลอดว่า Original ก็ไม่เป็นไรเนาะให้อภัยกันได้นะ ขอบคุณน้องคิวมากที่มาช่วยเราทำคลิปการรีวิว Valerie นะ เราซื้อมาตั้งสามสี่หกวันแล้วสามสี่หกวัน <laughs> เราซื้อมาตั้งหกวันแล้ว แต่เราก็เพิ่งจะได้เล่นนะคะว่าเราไปเข้าค่ายมานะทุกคนนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะตา บ๊ายบายตา